สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะ ทาโร่นะคะ iching and Tarot by Smithtra นะ มาพบคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ในคลิปสั้นๆนะคะ ใช้เวลาไม่ถึง 10 นาที ในการที่ หลังจากติดภารกิจมากมายนะ แต่ว่ามันมีดวงดาวที่เคลื่อนย้ายที่สำคัญคือดาวมฤตยูนะคะ มีการย้ายทำให้แต่ละราศีอ่ะ พบเจอสิ่งต่างๆที่เปลี่ยนแปลงนะคะ วันนี้เราพบกับราศีมังกรนะคะ เพื่อที่จะดูว่าราศีมังกร อากาชิกทาโร่บอกอะไรกับคุณหลังจากที่ดาวมฤตยูย้ายคุณจะพบเจอสิ่งไหน คุณจะนำแนวทางอะไรไปปฏิบัติ เพื่อทำให้ชีวิตคุณ ไปรุ่งโรจน์ไปได้ในแนวทางที่จะเกิดขึ้นในอนาคต รวมถึง Angel Power ก็คือเทวดา เทวดานางฟ้าก็จะบอกอะไรกับคุณ ว่าคุณ ในฐานะที่อยู่ในราศีมังกรจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรหรือพรอะไรที่คุณจะได้รับนะคะ อาคาชิกทาโร่เป็นไพ่ที่แม่นยำมากนะ เราจะเปิดแค่ใบเดียวเพื่อถามนะคะ ถามเกี่ยวกับราศีของคุณนะคะ ราศีมังกรฟังดีๆเนาะ เพราะว่ามันเป็นแนวทางที่จะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนเลยนะคะ เปลี่ยนคือดาวมฤตยูย้ายเมื่อวันที่ 7 ใช่ไหมคะ เวลาบ่าย 2:26 นาทีแต่ว่าแนวทางไหนนะ ที่ไพ่อากาชิกทาโร่จะบอกกับคุณว่าคุณจะ มีแนวทางอย่างไรในการดำเนินชีวิตหลังจากนี้ไปนะคะ โอเคเนาะเปิดมาหนึ่งใบนะคะ หนึ่งใบ เราได้อะไรนะ ได้ Loving Element ค่ะ Tree of Roses นะคะ อันนี้นะคะ เห็นนะ เห็นภาพนะคะ Tree of Roses นะคะ อันนี้เราจะวางไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะเปิดAngel Power ดูว่าความสอดคล้องของพรที่ได้รับสอดคล้องกันไหมเนาะ สักครู่นะคะ ขอวางไพ่ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เก็บกองไพ่ เก็บกองไพ่อาคาชิกทาโร่นี่หนุ่มจะใช้เวลาคับขัน และเวลาที่เราอยากรู้เรื่องที่สำคัญนะ ก็จะเป็นแนวทางได้ระดับหนึ่งนะคะ ที่เราจะใช้นะคะ หนุ่มจะใช้อยู่เสมอ หนุ่มก็เลยอยากให้แนวทางนี้กับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อที่ Angel Power เลยนะคะ พลังของเทวดานางฟ้าจะให้อะไรกับคุณเหมือนกันนะคะ พลังของ Angel Power จะให้อะไรกับคุณเหมือนกันนะคะ ชาวราศีมังกรเนาะ ใช้เวลาเพียง 10 นาทีค่ะ สั้นๆนะคะ สั้นๆเนาะ ไม่อยากจะสับไพ่ ไม่ได้เป็นนักสับไพ่ที่แม่นยำหรือคล่องมากนะคะก็แค่สลับสับเปลี่ยนแล้วก็ ตั้งจิตอธิษฐานให้ราศีมังกรได้พบเจอสิ่งที่ดีที่นำทางชีวิตนะคะ มาแล้วค่ะได้อะไรเอ่ย สอดคล้องกันไหมคะ ความศรัทธาค่ะคุณค่าของความศรัทธา นะคะ ถ้าอ่านจากนี้ก็คือความศรัทธาของคุณนะคะ จะเป็นไกด์นำทางให้ชีวิตคุณดำเนินต่อไปนะคะเป็นหนทางที่จะดำเนินชีวิต คิดว่าสอดคล้องกันไหมคะน่าจะสอดคล้องนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย หรือใครก็ตามที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เคารพบูชานะคะให้เชื่อในแนวทางนั้นคุณค่าที่คุณมีอยู่นั้นน่ะจะเป็นตัวเบิกทางให้กับชีวิตคุณแน่นอนนะคะราศีมังกรไม่ว่าคุณจะศรัทธาด้านใดนะคะให้เชื่อในสิ่งเหล่านั้นนะคะ บางอย่างนะคะก็อยู่รอบๆตัวเรา ที่เราอาจจะมองไม่เห็นความศรัทธาอาจจะเป็นรูปแบบที่มองเห็นได้และมองเห็นไม่ได้นะคะทุกคนก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ล่ะค่ะจะเป็นใบเบิกทางให้กับชีวิตคุณ ถ้าดูอย่างนี้ก็น่าจะสอดคล้องด้วยคุณเห็นไหมคะในอากาศรอบๆตัวเรานะคะอย่างไพ่ iching เนี่ยจะเป็นไพ่ที่บอกความเป็นหยินเป็นหยางหมายเขาบอกว่าวัตถุธาตุธรรมชาติต่างๆ element เห็นไหมคะ loving element รักในวัตถุธาตุธรรมชาติรอบๆตัวเรา รอบๆตัวเรามีสิ่งต่างๆที่ปรากฏได้ด้วยตาเนื้อและที่ไม่สามารถปรากฏได้ด้วยตาเนื้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองได้ด้วยตาเนื้อก็มีมากมายใช่ไหมคะที่เป็นพุทธคุณนะคะพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพระสงฆ์หรือพระพุทธรูปหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพญานาคหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็น อะไรนะคะตาไข่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็ตามที่คุณเคารพนับถือค่ะ อันนั้นจะเป็นความศรัทธาของคุณที่จะนำทางชีวิตของราศีมังกรให้คุณก้าวพ้นอุปสรรคหรือนำทางคุณไปสู่เป้าหมายที่ดีขึ้นเห็นไหมคะเด็กมีความสุขสนุกสนานกำลังนั่งอยู่บนทุ่งหญ้าแต่เห็นไหมคะอะไรที่ปรากฏอยู่รอบๆตัวเขาบางทีเรามองไม่เห็นวัตถุธาตุธรรมชาติดังนั้นถ้าเรามีความไร้เดียงสาพอนะคุณเคยเห็นหลายๆคลิปไหมคะใน เดี๋ยวขอเก็บไพ่นิดนึงเนาะ คุณเคยเห็นหลายๆคลิปไหมคะที่คุณจะเห็นว่า บางสิ่งเนี่ยเด็กจะมีความไร้เดียงสาแล้วเขาก็จะมองเห็นบางสิ่งบางอย่างที่คนโดยทั่วไปมองด้วยตาเนื้อไม่เห็น เหมือนว่าราศีมังกรจะได้สัมผัสกับสิ่งนั้นค่ะที่ตาเนื้อของถ้าเราทำตัวหรือเรามีความเป็นเด็กอยู่ภายในอะค่ะเราจะพบเจอบางสิ่งบางอย่างนะคะที่เป็นวัตถุธาตุที่นอกเหนือการควบคุมด้วยตาเนื้อของเราทั้งสองข้างนะคะ ถ้าดูจากภาพตรงนี้นะคุณจะเห็นไหมมีนางฟ้าโบยบินอยู่ข้างๆเด็ก เด็กก็เปรียบเสมือนกับตัวคุณนะคะและยังมีอะไรนะคะ เขาเรียกอะไรนะคะ เทวดานางฟ้าน้อยหรือสิ่งมหัศจรรย์ต่างๆที่ตาเนื้อมองไม่เห็นที่อยู่ในวัตถุธาตุธรรมชาติต่างๆบนโลกใบนี้เนาะ กำลังอะไรคะกำลังแหวกว่ายหรือกำลังโบยบินเนาะรอบๆตัวเด็กน้อยนะคะพวกเขาก็อยู่เติมเต็มอากาศด้วยความสุขและความสุขที่เพิ่มขึ้นนะคะ หมายถึงอะไรก็ตามที่ชาวราศีมังกรศรัทธาก็สิ่งนั้นแหละค่ะจะนำพาให้คุณ เขาเรียกว่า บางทีก็เรียกว่าภูตน้อยใช่ไหมคะบางทีก็วิญญาณบางคนก็ อย่างที่บอกเมื่อกี้ไปอะนะทุกชนิดก็มีอยู่จริงนะคะวัตถุธาตุธรรมชาติต่างๆรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่คุณเคารพนับถือเขามีอยู่จริงและเขาก็มีพลังมากนะคะที่จะจินตนาการหรือบันดาลให้คุณได้พบสิ่งต่างๆนะคะแล้วเขาก็อาศัยอยู่รอบๆตัวคุณนะคะเป็นองค์ประกอบที่อยู่ในดินอากาศลมและไฟนะคะพวกเขาอ่ะก็จะยินดีแบ่งปันคำแนะนำนะคะและบันดาลสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ นะคะ ในโลกที่เป็นธรรมชาตินะคะการ์ดใบนี้อะค่ะบอกคุณว่าความสุขอ่ะจะเพิ่มขึ้นในไม่ช้าค่ะ ความสุขของคุณนะคะราศีมังกรจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้นะคะ แต่ว่าคุณอย่าเคร่งเครียดคุณอย่าลืมความสนุกสนานนะคะคุณจะต้องนำความสนุกสนานมาสู่ชีวิตประจำวันของคุณนะคะ คุณสามารถที่จะลื่นเริงหัวเราะนะคะ แล้วก็ อาจจะ เขาเหล่านั้นนะคะจะเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณนะคะ และยกระดับและขยายความสุขในชีวิตของคุณให้มากขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าสิ่งใดที่คุณเคารพนะคะตัวนั้นล่ะค่ะหรือตนนั้นนะคะก็จะเป็นตัวที่นำทางให้คุณได้พบกับความสุขนะคะ ที่เพิ่มขึ้น ถ้าในช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณขาด การ์ดใบนี้มันจะกลับด้านได้ด้วยนะ ถ้าเราทิ้งความสนุกสนานไปนะคะ แล้วบางครั้งเนี่ยเราแยกตัวจากเด็กที่รักความสนุกสนานก็คือคุณเคร่งเครียด หรือคุณเองเนี่ยถอยห่างจากความเป็นตัวตนของความสุขสนุกสนานในวัยเด็ก ถ้าเราไม่ทำตัวแบบนั้นเนี่ยเราก็จะสูญเสียนะคะ ความกระตือรือร้นไปตลอดชีวิตเลยนะคะ อย่าเคร่งเครียดหรือ เรารู้ว่าเรามีเป้าหมายในชีวิต แล้วบางครั้งเราก็รู้สึกว่าเราอยากที่จะทำสิ่งนั้น แต่คุณก็ลืมคือชีวิตไร้รสชาติอะค่ะ ถ้าคุณไม่มีความสนุกสนานเหมือนกับเวลาที่เราทำงานหนักๆ เราเองยังต้องไปผ่อนคลายเลยนะคะ คุณจะต้องเน้นไปที่การทำให้ตัวเองมีความสุขค่ะ ทำอย่างไรก็ได้ให้ตัวเองมีความสุข เปิดใจให้กับตัวเองที่จะสดใสและให้มีความสุขนะคะ ในทุกขณะค่ะ อย่าทุกข์เกินไปนะคะ แล้วก็ต้องรู้สึกให้ได้ว่าตัวเองน่ะต้องยิ้มให้ได้ และมีความสุขให้ได้นะคะ ทุกครั้งที่คุณใช้เวลานะคะ คุณต้องเปิดใจรับความสุขด้วย นะคะ ทุกอย่างมันถึงจะถูกเติมเต็มแล้วความศรัทธาของคุณก็จะได้รับการเติมเต็มค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ อันนี้จบคลิปนะคะ ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวด้วยไพ่ iching หรือไพ่ทาโร่นะคะ ให้ลงไปที่คอมเมนต์นะคะ แล้วทางหนุ่มจะกลับมาดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ราศีมังกร ขอให้ความศรัทธาของคุณเป็นจริงในเร็วพลันนะคะ ในเร็ววันนะคะ ขอบคุณค่ะ